ศึกฟุตบอลโลกโซนอเมริกาใต้ เอกวาดอร์เจอบราซิล ใครจะเก็บชัยไปได้ติดตามได้ในคลิปนะครับสวัสดีครับ ช่อง LSM99 Sport วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะฮะ มกราคม สองห้าหกห้า นะครับ ก็เราจะไปที่ฟุตบอลโลกโซนอเมริกาใต้นะครับ เป็นคู่ระหว่างเอกวาดอร์เจอบราซิลคู่นี้แข่งตีสี่นะครับ สนามเอสตาดิโอโรดิโกนะฮะ ปาสเดกาโดนะฮะ เคยเจอมา สิบสาม เกมนะ ก็ตั้งแต่ปี สองพันสาม เสมอ สาม เจ้าบ้านชนะ หนึ่งนะเอกวาดอร์นะ ส่วนบราซิลชนะ เก้า เลยนะครับ หก เกมหลังบราซิลไม่แพ้ใครเลยนะ ก็ชนะ สี่ เสมอ สอง ฟอร์มดีมากนะครับ ส่วนเอกวาดอร์เนี่ย หก เกมหลังก็หลุดแพ้ไปเกมหนึ่งนะ ชนะ สาม แล้วก็เสมอ สอง นะครับ ผลงานเจอกันมาก็ หนึ่งหนึ่ง บราซิล สองศูนย์ สองศูนย์ สามศูนย์ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ หนึ่งศูนย์ ที่บราซิลนะ ก็บราซิลดีกว่าแล้วนะ ราคาเปิดมาสกอร์สูง สอง ลูกเหรอ อืม สอง ลูกใช้ได้นะ กดสูงก็ได้นะ มีโอกาสยิงเยอะสมควร บราซิลมาต่อปปคู่นี้ราคาเสมอบราซิลมี จากราคาเสมอบราซิลพออันตรายนะ ถ้าไม่มีก็ปปก็ได้ ส่วนราคาเย่าเยือนเจ้าบ้าน สามจุดสามศูนย์ ราคาเสมอ สามจุดสองห้า ทีมเยือน สองจุดสองห้า เว้ย บราซิลแหละวันนี้นะ เชียร์บราซิลดีกว่า คิดว่าเก็บชัยได้นะครับ ไปดูราคากัน บราซิล บราซิลอยู่ไหน บราซิล เสมอ โอ้โห ศูนย์จุดหกสาม ก็ปลอดภัยไว้หน่อยก็ได้วะเนี่ย ราคานี้แหละ <laughs> อ่ะ อย่างน้อยเสมอก็เจ้านะ ชนะได้ตังค์นะครับ คู่นี้อยู่ที่บราซิลครับ ติดไปดูไว้หน่อยเข้ามาคลิกกันได้เลย ส่วนคู่ที่สองเราจะไปที่คอนคาเคฟนะ เป็นจาเมกาเจอเม็กซิโกครับ คู่นี้แข่ง เจ็ดโมงเช้านะครับ ก่อนไปทำงานสามารถเปิดดูผ่านมือถือได้เลยนะ คลิกลิงก์เข้ามานะครับเคยเจอกันมา สิบเอ็ด เกม เสมอ สอง เจ้าบ้านชนะ สอง ส่วนเม็กซิโกชนะ เจ็ด นะครับ หก เกมหลังเม็กซิโกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ สี่ เกมหลังไม่ชนะใครเลย หก เกมหลังก็มีชนะ สอง เสมอ หนึ่ง นะ แพ้ สาม นะครับ ส่วนจาเมกานี่ก็ฟอร์มไม่ดีนะ หก เกมหลังชนะเกมเดียวนะ ที่เหลือก็เสมอ สาม แพ้ สอง แต่ก็ถือว่าเสมอเยอะนะ อืม เม็กซิโกเมื่อก่อนชอบมากเลยนะ ผลงานเจอกันมาเม็กซิโก สองหนึ่ง จาเมกาชนะเม็กซิโก หนึ่งศูนย์ ศูนย์ศูนย์ เม็กซิโก สองศูนย์ เม็กซิโก สามหนึ่ง ส่วนใหญ่ก็เป็นเม็กซิโกที่เก็บชัยได้นะ แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะ แล้วก็โอกาสเสมอก็พอมี ดูแล้วเม็กซิโกเหนือกว่านะ ขอดูราคานิดนึง สกอร์สูง สองลูกกดสูงแล้วกัน เม็กซิโกต่อครึ่งลูก คิดว่าชนะได้นะ แต่ก็เหนื่อยพอสมควรนะ เออ ราคาเจ้าบ้าน ห้าจุดเจ็ดห้า ทีมเยือน หนึ่งจุดหกเจ็ด ราคาไหลลงที่เม็กซิโกด้วยนะ ไปจัดเม็กซิโกกันครึ่งลูก ครึ่งลูก หกจุดเก้า ครึ่งลูกนี่แหละสวยนะ มา คิดว่าชนะได้นะ สกอร์สูงก็แหละ สองลูกไม่เอาแล้วกันนะ คิดว่าเม็กซิโกวันนี้ดูดีกว่านะ น่าจะเก็บชัยนะครับ ตัวผู้เล่นชื่อชั้นไม่ธรรมดานะฮะ ทีเด็ดสองคู่คู่แรกอยู่บราซิลครับ ไปเยือนราคาเสมอเองนะ อาจจะได้น้อยหน่อยแต่ปลอดภัยไงนะใครอยากได้เยอะหน่อยก็ปปอก็ได้ครับเสี่ยงโดนหารนะ ส่วนคู่ที่สองเม็กซิโกไปเยือนนะครับจาเมกาครับเจอกันมาเม็กซิโกดูดีกว่าเยอะเลยนะครับคิดว่าน่าจะเก็บชัยวันนี้ไปได้นะครับเชียร์ที่เม็กซิโกก็ได้กันโก้นะสนใจครับเชียร์บอลแบบนี้หรือว่าดูบอลฟรีก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอเข้ามาได้นะครับค่าน้ำดีที่สุดในประเทศแล้วนะครับยังไงวันนี้ฝากช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ